สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะ บ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ค่ะ ที่เข้ามาให้กำลังแรงใจเนาะ ทางช่องของเจตาพารวยค่ะ มื้อนี้เจตาจะมาวางแนวทางของรัฐบาลไทยเด้อค่ะ รัฐบาลไทยใกล้แล้วพี่น้อง คลิปนี้จะมีสามเซียนดังเด้อค่ะ ห้ามพลาด สามเซียนดังค่ะ รัฐบาลไทย เห็นอยู่นี่จะเป็นของดารามาดามค่ะ มาดามคำนวณ ดารามาดาม คนสวยรวยน้ำใจเนาะค่ะ ของดารามาดามที่ผ่านมาวันที่หนึ่งค่ะ ประวัติเพิ่น ประวัติของมาดาม วันที่หนึ่งสิงหาที่ผ่านมาค่ะ รัฐบาลไทยออกแปดห้าสอง ล่าง ล่างสองตัวค่ะ ออกห้าศูนย์ แปดห้ากอดข้อกันมาจับมือกันมาค่ะ บน หานี่ทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะ ของมาดามคำนวณ ของดารามาดาม ทั้งบนทั้งล่างค่ะ หาจับตามอง ประวัติของเพิ่น แนวทางใหม่มาแล้วค่ะ วันที่สิบหกสิงหา มาลุ้นกันต่อไปกับมาดามคำนวณเนาะค่ะ มาดามคำนวณ ดารามาดาม ดาราคนสวย มาแล้วค่ะ แนวทางใหม่ แนวทางใหม่ วันที่สิบหกเนาะค่ะ เตรียมแคปหน้าจอ เอาไปไว้พิจารณารัฐบาลไทยค่ะ ของดารามาดาม เตรียมแคปหน้าจอค่ะ ของเพิ่นก็เข้าไป บ่หลุดเนาะค่ะ สองตัว วิ่งลูดวิ่งของเพิ่น เข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะ ก็ถือว่าเดินดีอยู่เนาะค่ะ ถือว่าเดินของดารามาดาม รัฐบาลไทยค่ะ ในวันที่สิบหกเนาะค่ะ มาดามคำนวณ วิ่งเพิ่นให้มาหนึ่งกับสามค่ะ หนึ่งกับสาม สองตัวนี่หกหาง หนึ่งเจ็ด เอ้ย หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า สามหก สามเจ็ด สามเก้าค่ะ ตัวกันของเพิ่นหกสองกับเจ็ดสองเด้อค่ะ นี่ตัวกันเพิ่น ตัวกันสองหาง สามตัวค่ะ สองหนึ่งหก สองหนึ่งเจ็ด สองหนึ่งเก้าค่ะ สองตัวสามหางค่ะ เพิ่นเน้นให้ สามหก หนึ่งเจ็ด แล้วก็หนึ่งเก้าค่ะ สองหางสามตัว สองหนึ่งเจ็ด สองหนึ่งเก้าเนาะค่ะ แต่ตัววิ่งเพิ่นนี่เพิ่นเด่นนี่เนาะค่ะ เด่น เด่น เด่นหนึ่งก็จะวิ่งบนล่างแล้วเนาะ บนกับล่างเนาะร่องสามค่ะร่องสาม จับตามอง ตัววิ่งของมาดามคำนวณเด้อค่ะพี่น้อง งวดที่ผ่านมากับเขาทั้งสองตัวเนาะ มานำกัน มานำกันจับตามอง ชอบก็จัดค่ะชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะ เลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทางค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นอย่างสูง พิจารณาเอาค่ะพี่น้องมีเวลาหลายมือค่ะเจตาก็ต้องลงไปก่อนลงให้ ลงไป รัฐบาลไทยเนาะค่ะ มันเป็นวันที่สิบเอ็ด ลงรัฐบาลไทย เอาต่อไปค่ะ ต่อไปเป็นของอปอยเปตอปอยเปตวันที่หนึ่งสิงหาที่ผ่านมาของเพิ่นหลุดไปเด้อค่ะ หลุดไปเนาะ รัฐบาลไทยออก ทั้งหกตัวกับแปดหนึ่งหนึ่งแปด แปดหนึ่งหนึ่งแปดห้าสอง สามตัวแปดห้าสองล่างห้าศูนย์ค่ะวันที่หนึ่งที่ผ่านมารัฐบาลไทยเนาะ ของอปอยเปตเพิ่นหลุดไปค่ะบ่เข้า ก็บ่เป็นหยังค่ะ มาไปใหม่ไปต่อวันที่สิบหกกันคือเก่าเนาะกราบขอบบุญขอบคุณอปอยเปตหลายๆค่ะที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจตาพารวยเนาะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง และก็พร้อมทั้งมาดามคำนวณค่ะกราบขอบพระคุณหลายๆเนาะ แนวทางของรัฐบาลไทยของเพิ่นค่ะแนวทางใหม่มาแล้วมาไปต่อไปใหม่เนาะค่ะ พิจารณากันมีเวลาหลายมืออะมีเวลาหลายมือ จิบไอ พิจารณาเอาว่าจะ ซ้อมๆเบิ่งเนาะพิจารณาแนวทางของผู้ใด เฮาชอบของผู้ใดเนาะค่ะพี่น้อง หลายๆมือเนาะ เป็นของรัฐบาลไทยเนาะอปอยเปตค่ะ มาแล้ว รัฐบาลไทยอปอยเปต ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะค่ะอปอยเปตงวดนี้เพิ่นให้มาพี่น้องอปอยเปตวิ่งหากับหนึ่งห้าหนึ่งหนึ่งห้าค่ะ หางเดียว ปาดแนวทางของอปอยเปต พี่น้องป้องไป มาลุ้นกันค่ะ พิจารณามาลุ้นกันห้าหนึ่ง หนึ่งห้าห้าหนึ่งอ่ะ เน้นวงกลมตัวเดียวหนึ่งห้า เป็นจังใดพี่น้อง เป็นจังใด ผู้มักหน่อย ชอบหน่อยทุนหน่อย มักหน่อยพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะนี่หนึ่งห้าห้าหนึ่งของอปอยเปตเนาะ เอฟ ซี ของเพิ่น แล้วมาเบิ่งสามตัวค่ะ สามตัวนี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดหาง สามตัวของอปอยเปตเนาะ ก็มีเก้าหนึ่งห้าศูนย์หนึ่งห้าสองหนึ่งห้าห้าหนึ่งห้าค่ะสามหนึ่งห้าสี่หนึ่งห้า หนึ่งห้าห้า เพิ่นเน้นให้มาสามหางค่ะเก้าหนึ่งห้าสี่หนึ่งห้า สองหนึ่งห้า อ่ะเป็นจังใดพี่น้องชอบก็จัดขัดกับผ่านพิจารณาเอาเนาะค่ะ เป็นจังใดเจ็ดหางเลข แนวทางของเพิ่น สามตัว สามตัวตรง อ่าชอบพิจารณาแคปหน้าจอค่ะ แคปหน้าจอวิ่ง วิ่งหาหนึ่งนี่ค่ะสายวิ่งเนาะค่ะ สายวิ่งหาหนึ่ง เน้นหนึ่งหาค่ะ เนาะกับกับคู่เดี่ยวเนาะหางเดี่ยวเนาะพี่น้องเนาะหนึ่งหาของเพิ่น <laughs> ของอปอยเปียกเจ้า สุดยอดเลยเนาะพี่น้องสุดยอดเลย วันที่สิบหกของเรานี่ รัฐบาลไทยนี่ ลุ้นกันลุ้นกันวันที่สิบหกเนาะค่ะลุ้นกันวันที่สิบหกสิงหาเนาะ ขอให้พี่น้องก็เอาเอาไปพิจารณาเอาเป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะ เป็นเพียงแนวทางชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่าน เอามาไปต่อค่ะมาไปต่อของใครดาดาพารวยค่ะ นี่ของ ดาราในช่องคนสวย ดาราพา ดาดาพารวยเนาะค่ะ คนสวยในช่อง คนสวยในช่องหลุดไปค่ะ วันที่หนึ่งที่ผ่านมาเนาะ แปดห้าสองห้าศูนย์ค่ะ วันที่หนึ่งสิงหาที่ผ่านมาดาดาพารวย แนวทางเพิ่นก็หลุดไปเนาะ บ่เป็นหยังค่ะ หลุดแล้วหลุดเลยหลุดวันที่หนึ่งวันที่สิบหกเข้ามาต่อมาไปใหม่ค่ะ บ่เป็นหยังให้กำลังแรงใจกันคือเก่าเนาะ ให้กำลังใจกันเหมือนเดิมค่ะ กับรัฐบาลไทยเนาะค่ะ ของดาดาพารวยค่ะ แนวทางใหม่ของเพิ่นพี่น้อง แนวทางใหม่ของเพิ่นชอบกะจัดเนาะหน่อยๆคือกันค่ะ สองหางของดาดา ของดาดาพารวย หน่อยๆแข็งๆ ถูกใจ เอฟ ซี ผู้มักหน่อยเนาะพี่น้องมักหน่อย ลุ้นกันน้อยๆ หน่อยๆหาง เอามาเบิ่งตัววิ่งเพิ่นค่ะดาดา ดาดาพารวย วิ่งเก้าค่ะ วิ่งเก้ากับศูนย์ สองตัวนี่ให้มาสองหางคือเก้าค่ะ แต่เพิ่นกลับให้เนาะเก้าศูนย์ศูนย์เก้า สี่ห้าห้าสี่ค่ะ แล้วก็ แปด แปดเก้าศูนย์ศูนย์สี่ห้าสองหางค่ะสามตัวสามตัวสองหางรัฐบาลไทยดาดา จับตามองค่ะ วิ่งหลุดเพิ่นเด่นมาถึงเก้าถึงศูนย์เด้อค่ะ บนล่างเนาะค่ะ บนล่าง เก้าศูนย์สี่ห้าค่ะ อ้าวน้อยน้อย น้อยน้อยๆเน้นๆค่ะพี่น้องจับตามองย่างหลายมือพิจารณาเอา ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะ เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะ กราบขอบคุณ ดาดาพารวยหลายๆเด้อค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจตาเนาะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูง คลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องโชคดีวันที่ สิบหก กับรัฐบาลไทยเด้อค่ะ มื้อนี้ก็ขอให้มีความสุขขอให้ร่างกายสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะค่ะ กันทุกคนเนาะ เดินทางไปไสก็ขอให้ปลอดภัยค่ะ เดินทางไปขอให้มีโชคกลับมาขอให้มีชัย คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ